ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับผมอันนี้ผมก็เปิดเป็นช่วงใหม่นะครับ คือมีนานาหลายท่านนะครับสงสัยว่าอุปกรณ์นะครับในแต่ละคลิปที่ผมใช้นะครับผมใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับผมก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะครับผม หลังจากนี้นะครับที่ผมตัดคลิปนะครับผมก็จะอธิบายอุปกรณ์ก่อนนะครับก็จะอธิบายเป็น สั้นๆละกันนะครับผมว่าผมใช้เทคนิคอะไรแล้วก็เซตอุปกรณ์ยังไงใช้คันเบ็ดอะไรนะครับผม เพื่อที่จะให้นาๆนะครับผมดูเป็นแนวทางนะครับโอเคครับผมมาสำหรับคลิปนี้กันนะครับคลิปนี้นะครับผมเริ่มจากคันเบ็ดก่อนเลยแล้วกันนะครับผมใช้คันเบ็ดนะครับเป็นคันนะครับโปกี EX นะครับเป็นตัว 2 pack นะครับ ก็คือมันจะเป็นคัน2ท่อนนั่นเองนะครับผมซึ่งเวทของคันนี้นะครับมันก็จะค่อนข้างไปที่แข็งเลยนะครับผมก็เวท L ได้เลยแหละครับผมก็จะแข็งเลยนะครับนี่นะครับผมที่ผมใช้ในคลิปนะครับ สำหรับสเปคและรายละเอียดนะครับผมนานาสามารถไป search หาดูได้นะครับผมอันนี้ผมจะไม่ขอลงลึกนะครับผมและ ทุ่นที่ผมใช้นะครับผมนี่นะครับทุ่นที่ผมใช้ผมจะใช้เป็นทุ่นป๊อกกี้นะครับผมแล้วผมจะใช้เป็นการเซตเบานะครับผมก็คือผมจะใช้ลูกหมุนเบอร์14นะครับเพื่อที่ให้ทุ่นนะครับผม ลอยอยู่ผิวน้ำแบบนี้นะครับผมเพื่อที่จะสร้าง action เหมือนทุ่นใบไม้นั่นเองนะครับ ก็เวลาตั้งน้ำนะครับผมก็จะตั้งนี่ครับ ให้ตัว stopper ตัวล่างนี้นะครับผมแตะน้ำครับแล้วก็เว้นระยะนะครับสายข้างบนนะครับผมประมาณนี้ครับนี่ครับที่ผมเว้นไว้นะครับ นี่ครับคือเทคนิคการตั้งทุ่นของผมนะครับผม ก็นี่นะครับแล้วมาในส่วนของตัวเบ็ดนะครับ ผมก็จะใช้เป็นเจ้าตัวเซเว่นนะครับผมเบ็ดทรงเซเว่นนะครับเป็นเซเว่นของ มาลูเกียวนะครับผมตัวเนี่ยครับโคยซูเละหรืออะไรเนี่ยครับผมอ่านไม่ออกเหมือนกันครับเบอร์10นั่นเองนะครับผมก็หามาใช้ได้นะครับแล้วสายเอ็นนะครับคือชุดนี้นะครับผมทดสอบนะครับมันเป็นสายเอ็นจากจีนนะครับแล้วก็ เป็นเอ็นที่ผมเอามาลองใหม่นะครับผมก็อยู่ในช่วงทดลองก่อนนะครับผมเพราะว่าเอ็นที่ผมใช้ปัจจุบันมันหาค่อนข้างยากนะครับผมเลยอยากจะหายี่ห้อที่มันมาทดแทนกันได้นะครับผมสำหรับหัวเชื้อนะครับผมจะใช้เป็นหัวเชื้อน้ำดำนะครับผมที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับเอาไว้ถ้าเกิดมันใช้ได้ดีจริงๆนะครับผมอันนี้ผมลองไป2ทีแล้วครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเดี๋ยวขอลองให้ชัวร์นะครับผมจะมาแจกสูตรนะครับให้นาๆนะครับได้ลองเอาไปใช้กันนะครับผมนี่นะครับผม ก็เรียบร้อยแล้วครับ จบการแนะนำ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel หมีตกกุ้งครับผม ในวันนี้เนี่ยผมก็มาลงพื้นที่กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับอยู่กันที่บ่อตกกุ้งลานไม้นะครับ จังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับผม ซึ่งบ่อตกกุ้งลานไม้นี้นะครับผมค่าบริการนะครับเขาจะเป็นโปรโมชั่นนะครับผมคือ ก็อยากจะให้นาๆนะครับที่อยากจะตามผมมานะครับตกกุ้งนะครับที่บ่อนี้นะครับ อยากจะให้เข้าไปดูที่แฟนเพจของบ่อตกกุ้งลานไม้ก่อนนะครับผมเพราะว่าเรื่องโปรโมชั่นอะไรต่างๆนะครับมันมี มาเรื่อยๆนะครับผมคือเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม อย่างในวันนี้นะครับผมที่ผมมานะครับผมคือวันนี้กุ้งที่บ่อนะครับ หมดพอดีเลยนะครับ อันนี้คือเขาไม่ได้ปล่อยกุ้งเพิ่มให้ผมเลยนะครับผมก็ตกเล่นๆครับขำๆนะครับผม โดยค่าบริการนะครับก็จะอยู่ที่ชั่วโมงละ 120 บาทนะครับ ก็จะเป็นค่าบริการทั่วไปของที่นู่นนะครับ นี่ครับมาถึงผมจะอธิบายนะครับเรื่องการเกี่ยวเหยื่อนะครับ อันนี้จะเป็นการเกี่ยวเหยื่อชิ้นยาวนะครับผมเมื่อเราได้หัวใจไก่มาแล้วนะครับของทางบ่อนะครับ ผมก็จะทำการตัดแต่งก่อนนะครับผมถ้าเกิดได้มาเป็นชิ้นใหญ่แบบนี้นะครับนี่ครับให้ตัดนะครับพวกหนังพวกชั้นไขมันอะไรที่มันเป็นเหนียวๆนะครับผมลอกออกให้หมดนะครับ เราจะใช้แค่ส่วนเนื้ออย่างเดียวนะครับผม คือไอ้ส่วนที่มันเหนียวๆนะครับผมมันก็เหมือนเรากินหมูครับหมูเหนียวกับหมูนุ่มครับเราก็ต้องกินหมูนุ่มง่ายกว่าหมูเหนียวจริงไหมครับผมนั่นนะครับเหมือนกันนะครับ กุ้งมันก็กิน ส่วนนุ่มๆครับมันก็กินง่ายเหมือนกันนะครับ โอเคครับเมื่อเราลอกหนังเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็จะตัดออกมาเป็นชิ้นแบบนี้ครับ เมื่อตัดได้เป็นชิ้นแล้วนะครับ ตัดแนวขวางนะครับ อันนี้ผมก็จะตัดเป็น แนวยาวนะครับ แบ่งครึ่งนะครับให้เป็นแนวยาวนะครับ โดยที่ผมนะครับจะกะระยะนะครับประมาณ1เซนติเมตรถึง2เซนติเมตรนะครับผม ขึ้นอยู่กับว่า นานาใช้ตัวเบ็ดแบบไหนนะครับ ผมก็เอาตัดกันได้นะครับนี่นะครับ ผมก็กะประมาณ1เซนนะครับนี่ครับแล้วก็จะเล็มให้บางนะครับ เล็มให้มันบางลงนิดนึงครับนี่ครับเห็นไหมครับว่า มันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ1เซนนะครับโดยประมาณนะครับ ซึ่งตัวอย่างที่ผมตัดนะครับอาจจะใหญ่ไปนิดนึงนะครับ อาจจะตัดออกอีกนิดนึงก็ได้นะครับ คือแล้วแต่นานาชอบเลยนะครับผมนี่ครับ อันนี้ก็เป็นอันนี้ที่ผมตัดเอาไว้แล้วนะครับ มันจะค่อนข้างบางกว่านะครับผมนี่ครับ ก็เอานี่ครับ กุ้งกินพอดีครับผมจังหวะนี้ครับ โอ้มาแล้วครับผมขึ้นมาแล้วครับตัวที่2นะครับผม ขึ้นมาครับคือกุ้งที่บ่อนี้นะครับผมมันก็จะเป็นไซส์แบบนี้ครับก็จะมีเล็กกลางใหญ่ครับปะปนกันไปนะครับอยู่ในบ่อนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายนะครับวิธีการตกกุ้งนะครับ ไซส์เล็กๆแบบนี้นะครับ ซึ่งมันสนุกมากครับตกกุ้งไซส์เล็กแบบนี้ครับมันกินดีกินไวมากครับแล้ววัดมันมากนะครับผม <laughs> นี่ครับอันนี้ก็มาดูวิธีการเกี่ยวเหยื่อก่อนนะครับนี่เห็นไหมครับว่าผมก็จะร้อยตามตัวเบ็ดไปนะครับนี่ครับ นี่ครับร้อยตามตัวเบ็ดไปนะครับแล้วก็เหลือส่วนข้างบนนะครับให้มันห้อยแบบนี้ครับผม เพื่อเป็นการดึงดูดครับให้กุ้งมันกิน ในส่วนนั้นง่ายขึ้นนะครับผม นี่ครับเพิ่งลงไปเมื่อกี้เลยนะครับผม ดูนะครับดูดีๆนะครับผมพอลงไปปุ๊บเจอเลยครับผมโอ้โหนี่ครับอยู่กันข้างหน้าอย่างนี้เองนะครับผมแต่ก็พลาดไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆก่อนนะครับ เห็นไหมครับว่าผมจะ ไม่เอาปลายเบ็ดทะลุออกมานะครับแต่จะเหลือบริเวณนะครับปลายเกสรนะครับให้เหยื่อคุมให้เยอะเลยครับผม นี่ครับผม เพื่อให้กุ้งนะครับมันหยิบเหยื่อในส่วนนั้นนะครับเข้าปากก่อนนะครับผมแล้วเวลาเราวัดนะครับเราจะได้วัดโดนส่วนนั้นก่อนนั่นเองนะครับผม อันนี้ผมก็คิดเองเออเองนะครับผมก็ใครจะไปใช้ก็พิจารณาเอาเองนะครับผม นี่ครับผมช็อตนี้ครับ ก็สำหรับวิธีการวัดนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะแนะนำว่า ให้ปลายคันเบ็ดเนี่ยครับชี้ไปที่ ตัวทุ่นนะครับหรือว่า ปลายคันเบ็ดขนานกับตัวทุ่นนะครับแล้วก็วัดขึ้นตรงๆนั่นเองครับผมเป็นเทคนิคหนึ่งนะครับที่ตกกุ้งเล็กนะครับสนุกมากครับแล้วก็ ไม่ต้องคิดมากนะครับผมแต่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับผมค่อนข้างมีไซส์นะครับผมก็น้ำหนักอยู่ที่ประมาณสัก60กว่าๆนะครับเท่าที่ผมเดานะครับ <laughs> ก็เดาๆดูนะครับน่าจะ60กว่าๆนะครับนี่ครับเต็มปากนะครับผม กับการเกี่ยวเหยื่อแบบนี้นะครับผม ก็สำหรับนะครับกุ้งตัวเล็กนะครับผมโดยสัญชาตญาณนะครับมันจะอยู่กันเป็นฝูงนะครับคือกุ้งตัวเล็กนะครับจะอยู่บริเวณรอบๆออกครับเราก็วนหารอบๆออกนี่แหละครับเจอตัวแน่นอนครับนี่ครับ วนไปได้นิดเดียวครับเจอแล้วครับแล้วมันดูมันกินนะครับดูมันดึงนะครับผมเห็นไหมครับว่ามันกินค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ไม่ระแวงเหยื่อเลยสักนิดนะครับนี่ครับผมพอชั่งแล้วรู้สึกตึงปุ๊บวัดทันทีครับผม ก็คือเวลากุ้งเล็กเนี่ยผมอยากแนะนำว่า ถ้าเกิดตกกุ้งเล็กไม่ต้องชั่งเยอะครับเพราะว่าถ้าเรายิ่งชั่งเยอะนะครับมันจะยิ่งระแวงครับมันจะละเหยื่อไว้ครับกุ้งเล็กนี่ จับไวกินไวแต่ก็ปล่อยไวเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมวัดได้วัดไปเลยครับให้ปลายคันเบ็ดตรงทุ่นครับแล้ววัดอย่างเดียวเลยครับ สายไม่ต้องตึงก็ได้ครับผมแต่ขอให้วัดขึ้นตรงๆนั่นเองครับผม นี่ครับลองดูอาการทุ่นดีๆนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีอาการจมไปครั้งหนึ่งแล้วก็จมยาวครับเห็นไหมครับว่ามันจะวิ่งยาวเลยเห็นไหมครับ นี่ครับอันนี้คือผมกำลังลังเลนะครับก็ชั่งก่อนนะครับผมนี่ครับยังไม่กินนะครับยังไม่โดนนะครับ ก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่เข้าปากนะครับแต่กุ้งก็ยังจับอยู่เห็นไหมครับก็นี่ครับยังลังเลอยู่นะครับรอจังหวะนิดนึงครับดึงมา รู้สึกตึงๆครับวัดแต่ก็ว่าวไปนะครับผมโอ้พลาดตัวไปนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ไอ้กุ้งตัวเล็กเนี่ยครับเราอย่าไปเล่นกับมันเยอะครับ วัดได้วัดไปเลยครับผมนี่ครับนี่ครับอยู่ระหว่างออกครับ เห็นไหมครับว่าหลังสายเข้าไประหว่างออกปุ๊บมันดึงจมแรงอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับมันจะไม่ค่อยอยู่หรอกครับให้ทิ้งช่วงนิดนึงครับผมรอจังหวะนิดนึงนะครับถ้าทุ่นจมเร็วๆนะครับ ให้รอช่วงนิดนึงครับรอจังหวะที่2นะครับแล้วค่อยวัดนี่ครับนี่เห็นไหมครับ คือเดี๋ยวผมจะบอกอาการนะครับว่า ทุ่นนะครับแบบไหนนะครับที่มันกินนะครับผมอันนี้คือจากประสบการณ์ของผมเองนะครับผมว่าผมเห็นทุ่นอาการอย่างเงี้ยกับกุ้งเล็กนะครับมันจะกินเข้าปากนะครับ กับอีกอาการหนึ่ง คือแบบไหนนะครับแล้วมันจะยังไม่กินนะครับผมเดี๋ยวผมมาบอกนะครับเดี๋ยวดูอาการนี้ดีๆนะครับผมคือสัญชาตญาณนะครับมันเจอเหยื่อปุ๊บมันจะกินแล้วก็จับเหยื่อไวนะครับเดี๋ยวดูอาการดีๆครับนี่ครับจมนะครับ ปลายมันจมไปนิดนึงแล้วครับเราเจอกุ้งแล้วนะครับ ตอนนี้กุ้งเห็นเหยื่อแล้วครับก็ รอลุ้นนะครับรออีกแป๊บนึงครับรอให้ทุ่นมันจมนี่ครับลากแล้วครับผมก็คือมันจะจมไป1 2แล้วก็ลากจมยาวแบบนี้ครับอาการแบบนี้ครับส่วนใหญ่มันจะกินเข้าปากนะครับผม ก็นี่ครับปลายคันเบ็ดเสมอทุ่นครับแล้วก็วัดขึ้นตรงๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองสังเกตดูดีๆนะครับว่า มันจะมีอาการตอนแรกครับจังหวะที่ทุ่นจมไปครั้งแรกนะครับคืออาการที่มันเจอเหยื่อแล้วมันก็พยายามเอาเหยื่อเข้าปากครับทิ้งช่วงให้มันเอาเหยื่อยัดเข้าปากไปสักแป๊บหนึ่งครับผม แล้วค่อยวัดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูอาการนี้นะครับ เห็นไหมครับเจอแล้วครับนี่ครับจมแบบนี้ครับจมไปครึ่งหนึ่งครับ แล้วเดี๋ยวทุ่นมันจะวิ่งนะครับผม จมไป1ครั้งแล้วเห็นไหมครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ โดยสัญชาตญาณนะครับถ้าเกิดผมตกกุ้งเล็กนะครับผมลองสังเกตดูก็คือว่า พอมันเจอเหยื่อปุ๊บ แล้วมันกินนะครับแล้วถ้าตรงนั้นมันมีกุ้งอยู่เยอะนะครับผมมันจะรีบวิ่งหนีครับทุ่นจะจมเร็วมากครับผมแต่นี้คืออาการมันยังไม่ชัดนะครับคือจมไปทีเดียวครับแล้วก็ลากครับเดินช้าๆนะครับ นี่ครับ แต่ลองสังเกตดูนะครับว่า ส่วนใหญ่นะครับเข้าเต็มปากทั้งนั้นเลยนะครับผม กินดุมากครับกุ้งเล็กเนี่ยครับ นี่ครับผมก็ยังวนรอบออกอยู่เหมือนเดิมนะครับออกตัวเดิมเลยครับก็วนหาอย่างเงี้ยครับเนี่ยค่อยๆลอยครับลอยหาลอยหาไปเรื่อยๆนะครับเจออีกแล้วครับเห็นไหมครับว่าทุ่นมันจมไปครั้งที่1แล้วนะครับ นี่ครับจมครั้งที่2ครับแล้วอย่างที่ผมบอกนะครับผมเดี๋ยวมันจะวิ่งครับวิ่งแล้วครับผมไปแล้วครับ ไปแล้วครับฟืด ลงไปเร็วมากครับผม นี่ครับส่วนใหญ่จะกินนะครับอาการอย่างนี้นะครับผม เห็นไหมครับว่าอาการแบบนี้ถ้าเกิดใครเจอกุ้งเล็กนะครับลองอ่านทุ่นดีๆครับ แล้ววัดเลยครับ ไม่ต้องคิดเยอะครับเพราะว่ากุ้งเล็กนะครับ มันจับไวแล้วมันปล่อยไวทำให้เรามีโอกาสได้ฝึกฝน skill ของเรานะครับได้เยอะขึ้นนะครับเดี๋ยวดูช็อตนี้นะครับผม จะเห็นว่าผมจะลองลังให้ดูนะครับอันนี้คือช็อตนี้ผมตั้งใจลังเลยครับเห็นไหมว่ามันดึงจมแรงมากครับ ผมลังแล้วนะครับอันนี้คือผมยังลังอยู่นะครับลังอยู่ครับปุ๊บเรียบร้อยครับผม ปล่อยเหยื่อไปแล้วครับ คือถ้าเป็นกุ้งไซส์หน่อยนะครับบางทีมันก็อาจจะเกี่ยวปีเกี่ยวก้ามเกี่ยวตัวมานะครับผมแต่นี้กุ้งมันตัวเล็กครับอย่าหวังว่ามันจะไปเกี่ยวก้ามเลยนะครับผมตัวเบ็ดใหญ่กว่าก้ามมันอีกนะครับผม <laughs> ก็ผมก็เลยแนะนำว่าวัดไปเลยครับเสี่ยงดวงไปเลยดีกว่าครับผม เปอร์เซ็นต์ที่จะได้ตัวมากกว่านั่นเองครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูช็อต อันนี้ครับหน้าบ้านนะครับช็อตหน้าบ้านนะครับผมก็อาการก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับนี่ครับจมไป1ทีครับแล้วทุ่นยกแล้วก็จมไปรอบที่2ครับ เห็นไหมครับว่าจม กำลังกินนะครับกำลังกินนี่ทุ่นถอนมาแล้วครับผมทุ่นมันถอนขึ้นมานะครับมันอาจจะมองยากนิดนึงนะครับผมสำหรับนานาที่เป็นมือใหม่นะครับผมแต่ผมเชื่อว่าถ้านานาได้ตกมาสักระยะหนึ่งครับนานาจะอ่านทุ่นออกครับว่ามันถอนตอนไหน มันจมยังไงครับมันกินแบบไหนนะครับผมไม่ยากครับไม่ยากครับ ค่อยๆฝึกกันไปนะครับผม ก็เมื่อสักครู่นะครับที่ผมชั่งนะครับแล้วมันตึงนะครับผมรู้สึกว่ามันตึงนานาจะเห็นได้ชัดเลยครับลองกอกลับไปดูนิดนึงก็ได้ครับจะเห็นว่ามันติดอะไรแล้วครับแล้วก็วัดเลยนะครับผมนี่ครับ ก็ ส่วนใหญ่นะครับ กุ้งตัวเล็กนะครับผมมันจะชอบอยู่บริเวณที่มีออกซิเจนเยอะๆนะครับแล้วก็เกาะกันเป็นฝูงอยู่กันหลายตัวมากครับ ผมแนะนำว่าถ้าเจอตรงไหนมันกินนะครับหย่อนตรงนั้นครับย้ำตรงนั้นครับ นี่เห็นไหมครับปึ๊บได้ตัวอีกแล้วครับ คือพยายามย้ำตรงจุดเดิมๆนะครับ ย้ำไปเรื่อยๆครับจนกว่าว่ามันจะเงียบนะครับถ้ามันเงียบปุ๊บนะก็ย้ายครับ หรือไม่ก็เลาะขอบครับพวกกุ้งตัวเล็กครับชอบอยู่ขอบแล้วก็อยู่บริเวณรอบๆออกนะครับ ก็ถ้าให้ดีนะครับถ้าเกิดอยากจะมาตกนะครับบ่อนี้นะครับผมแนะนำเป็นพวกชุดลุยออกนะครับทุ่นที่มันสู้กระแสน้ำได้ดีครับสามารถแบบลากเข้าออกได้ครับผมเพราะว่าผมลองแล้วนะครับถ้าเกิดผมโยนไปได้ใต้ไอตัว แท้งน้ำนะครับตัวออกนะครับ ส่วนใหญ่จะได้ตัวครับส่วนใหญ่ก็จะออกันอยู่ตรงนั้นนั่นแหละครับ แล้วสำหรับ วิธีการนี้นะครับผมอันนี้ผมเรียกว่าลากธรรมชาตินะครับผมคือมันลากธรรมชาติยังไงครับคือผมไม่ได้ลากเห็นไหมครับว่าสายผมไม่ได้ตึงเลยเห็นไหมครับ ผมให้น้ำนะครับเป็นตัวลากหากุ้งให้ผมเองนะครับก็เป็นข้อดีของการเล่นทุ่นนะครับเซตทุ่นมาเบานะครับอันนี้คือผมเซตมาแบบ เหมือนตกทุ่นใบไม้นั่นเองครับก็ปล่อยให้น้ำนะครับแรงของออกนะครับแรงของน้ำนะครับ พัดตัวเบ็ดของผมนะครับเห็นไหมครับว่ามันค่อยๆเลาะตะลิ่งหากุ้งให้ผมเองครับ คือถ้ามีกุ้งตรงนั้นนะครับได้ตัวแน่นอนครับมันเจอแน่นอนครับกินแน่นอนนะครับผม ก็นี่ครับใจเย็นๆนะครับผมถ้าไม่ชัวร์ครับชั่งกุ้งครับเราชั่งเลยครับแต่พยายามชั่งให้เนียนๆหน่อยนะครับผมถ้าเราชั่งแรงบางทีมันรู้ตัวนะครับมันก็จะละไปนะครับผม ก็นี่ครับเดี๋ยวดูอาการนะครับนี่ครับเจอแล้วครับ เจอแล้วครับดึงแรงครับทุ่นยกทุ่นดึงครับดึงแรงขนาดนี้ครับ ส่วนใหญ่นะครับถ้าดึงแรงขนาดนี้แล้วจมแบบนี้ครับไม่ค่อยกินครับ มันจะยังไม่ค่อยกินครับผม นี่ครับลองดูอาการดีๆนะครับ คือจังหวะนี้นะครับนี่ครับจมไปครับผมทำการลังสู้นะครับผมเพื่อที่จะกระตุ้นมันครับแย่งเหยื่อจากปากมันนะครับเนี่ยช็อตนี้ครับ น่าวัดมากครับผมแต่ผมไม่วัดนะครับ ก็พลาดไปนะครับผมคือมัวแต่ถ่ายคลิปนะครับอยากได้ ช็อต action ทุ่นสวยๆนะครับผมก็เลยปล่อยให้มันกินไปนะครับก็เรียบร้อยครับ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับอาการทุ่นนะครับแบบที่ผมบอกว่ามันไม่กินนะครับเดี๋ยวลองดูดีๆนะครับอันนี้อาจจะมองไม่ชัดนะครับเดี๋ยวอันนี้เห็นไหมครับว่ามันเด้งลงไปแรงๆแบบนี้นะครับผม นี่ครับเด้งแล้วก็ดึกดักดึกดักขึ้นอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่ยังไม่กินนะครับ เป็นเพราะว่ามันกำลังหาแบบมุมนะครับที่จะกินเหยื่อเข้าปากนะครับคือบางทีเหยื่ออาจจะใหญ่นะครับแล้วก็เราอาจจะตัดยาวไปหน่อยครับมันเลยกินลำบากนะครับผมนี่เห็นไหมครับว่ามันดึงแรงอย่างนี้จมค้างแบบนี้ครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ตัวเห็นไหมครับว่าผมวัดตรงๆนะครับยังไม่โดนเลยนะครับผม คือถ้ามาเจออาการแบบเมื่อกี้นะครับผมแนะนำว่า ค่อยๆชั่งกุ้งนะครับหรือไม่ก็รอสักแป๊บหนึ่งครับ ถ้าคนไม่เยอะนะครับรอให้มันลากไปสักหน่อยนะครับแล้วค่อยวัดจังหวะที่2นะครับโอกาสได้ตัวจะเยอะมากขึ้นนั่นเองครับผม ส่วนนี่ครับดูช็อตนี้นะครับผม อันนี้ผมก็ล้างกับออกนะครับตัวออกซิเจนนะครับ ก็คือถ้ามีตัวนะครับนี่ครับดึงอย่างนี้เลยครับแต่นี้ดึงแรงเห็นไหมครับว่ามันโอ้นี่ครับดึงแรงครับ เห็นจังหวะเมื่อกี้ไหมครับคือมันดึงจังหวะแรกแล้วดึงจังหวะที่2ครับ แบบนี้ครับโอกาสที่จะกินเข้าปากครับ ค่อนข้างเยอะครับ คือต้องสังเกตอาการดีๆหน่อยนะครับคือบางครั้งนะครับมันดึงปึ๊ดแล้วจมค้างเงี้ยไม่กิน แต่ถ้าเกิดดึงปึ๊ดจมค้างแล้วก็ดึงพึดลงไปอีกอย่างนี้ครับ ปลายคันเบ็ดตรงทุ่นครับแล้ววัดตรงครับ โอกาสได้มีแน่นอนครับผม นี่ครับ ก็เหมือนเดิมครับอย่างที่ผมบอกครับ เจอตรงไหนย้ำตรงนั้นนี่ครับเจออีกแล้วครับเห็นไหมครับว่าจมช้าๆครับอันนี้จะจมช้าๆนะครับ นี่ครับรอทิ้งช่วงนิดนึงแล้ววัดครับผม ก็ ไซส์มินินะครับผมไซส์ตัวนิดนิดเดียวครับผม <laughs> ตัวเท่านิ้วโป้ผมนี่เองนะครับผมก็ไซส์ประมาณนัก10กว่าถึง20นะครับผมตกสนุกดีนะครับผมไม่เครียดดีครับ คือด้วยความที่มันจับไวนะครับโอ้แต่กุ้งไซส์นี้ครับโอ้โห ปลดเบ็ดยากครับและหนีบเจ็บมากครับผม <laughs> โอ้กล้ามนี่ก็บางเหลือเกินนะครับผมจับนิดเดียวหักเลยครับผมโอ้ ลำบากครับและหนีบเจ็บมากด้วยนะครับ ก็ระวังนะครับก็ค่อยๆจับกันนะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับอาจจะกลัวนะครับวิธีการจับกุ้ง วิธีการจับกุ้งไม่ยากครับ ล็อกกล้ามมันให้ได้ก่อนนะครับแล้วค่อยปลดเบ็ดนะครับผม นี่ครับไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวนะครับ ก็เดี๋ยวดูช็อตนี้นะครับ อันนี้คือผมก็ปล่อยให้มันลอยนะครับอาจจะหลุดเฟรมไปนิดนึงครับผมมัวเมอนะครับ ก็นี่ครับเจอแล้วครับแต่กินจมครึ่งนะครับจมครึ่งแบบนี้ครับผมชั่งแล้วก็วัดทันทีนะครับผม ก็นี่ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับตัวมีไซส์นะครับอันนี้มีไซส์นะครับผม ก็นี่ครับคือถ้าวัดขึ้นมาครับแล้วมันไม่เด้งขึ้นมาจากบ่อนะครับก็มีไซส์แน่นอนนะครับตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็นี้ครับได้ตัวมีไซส์ขึ้นมานะครับผมนานๆจะเจอสักทีนะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกนะครับผม เวลาจะจับกุ้งนะครับนี่ครับจับสายดึง ถ้าเห็นว่ามันเข้าปากนะครับก็จับสายยกขึ้นมาได้นะครับแต่ถ้ามันเกี่ยวส่วนอื่นผมไม่แนะนำให้ยกนะครับนี่ครับ จับก้ามก่อนครับเห็นไหมครับว่าเราล็อกก้ามปุ๊บแล้วก็รวบครับ เรารวบก้ามครับแล้วก็เอามือหนึ่งครับจับก้ามครับแล้วก็ค่อยปลดนะครับ ง่ายๆอย่างนี้ครับเวลาเราจับกุ้งนะครับ มันมี อันตรายแค่ตรงก้ามเท่านั้นเลยครับแล้วก็ตรงกลีมันครับอย่าไปโดนนะครับผม เห็นไหมครับว่านี่ครับวิธีการเกี่ยวเหยื่อผมนะครับ เห็นไหมครับว่าผมจะปล่อยนะครับตรงปลายเกสรนะครับให้ ส่วนของเหยื่อนะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม เพื่อที่ให้น้ำนะครับมันสะบัดพัดไปพัดมาครับเหมือนเป็นหนอนนะครับผมอันนี้ผมจินตนาการเองนะครับไม่รู้ว่ามันจะเห็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับผมก็ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ สำหรับ ช็อตนี้นะครับผมอยากให้น้าๆนะครับสังเกตอาการทุ่นดีๆนะครับ คือช็อตนี้นะครับผม spoil เลยนะครับว่า มันได้ตัวนะครับว่าผมจะได้ตัวกุ้งนะครับ แต่ว่าผมอยากให้นาๆดูอาการทุ่นดีๆนะครับผมเพราะว่าช็อตนี้มัน ค่อนข้างยากครับ เดี๋ยวดูดีๆนะครับผมนานๆผมจะได้ช็อตแบบนี้มาสักทีนะครับ ก็เห็นไหมครับว่าผมเช็คครั้งที่1นะครับ ไม่ใช่นะครับยังไม่เจอกุ้งนะครับผม ก็คือถ้าเราไม่มั่นใจเราสามารถชั่งได้เลยครับชั่งเบาๆแบบที่ผมชั่งครับเห็นไหมครับว่าผมไม่ได้ชั่งเยอะนะครับ หรือไม่นะครับนะ ลากสายนะครับให้ทุ่นมันถอยหลังไปสักนิดนึงครับนี่ครับเจอแล้วครับเจอตัวแล้วครับ ถ้ามันมีตัวอยู่ใกล้ๆนะครับแล้วมันเห็นเหยื่อเคลื่อนไหวนะครับมันก็จับนะครับผม เห็นไหมครับอันนี้คือกุ้งมันเจอเหยื่อแล้วนะครับเห็นไหมครับว่ามันจมไปแล้วนะครับ แต่ทีนี้นะครับนานาดูอาการทุ่นดีๆนะครับ ทุ่นนิ่งมากครับ เห็นไหมครับว่า มันแทบจะไม่มีอาการอะไรเลยนะครับนิ่งครับค่อนข้างที่จะนิ่งเลยนะครับผมแต่ตัวนี้เข้าเต็มปากนะครับผม นี่ครับที่เขาบอกกินลอยกินลอยนะครับนี่ครับเดี๋ยวดูนะครับ อันนี้คือจะไม่รู้แน่นอนครับว่ามันกินไม่กินนะครับนี่ครับอย่างที่ผมบอกครับเช็ค ก็คือดึงถอยหลังนิดนึงครับเห็นไหมครับชั่งปึ๊บเห็นไหมครับว่า ทุ่นมันนิ่งมากเลยครับ ทุ่นไม่มีอาการแทบจะไม่มีอาการอะไรเลยนะครับถ้าผมไม่ลากหนีแล้วก็ชั่งเช็คนะครับผม ไม่รู้หรอกครับว่ามันกินนะครับผม นี่ครับ คืออาการแบบนี้นะครับบางครั้งนะครับมันเกิดขึ้นได้นะครับ บางทีนะครับพื้นที่ที่เราหย่อนเหยื่อลงไปนะครับพื้นมันอาจจะตื้นกว่าที่เราตั้งทุ่นนั่นเองครับทำให้สายมันหย่อนนะครับผมเวลากุ้งหยิบเหยื่อกินนะครับเราอาจจะไม่เห็นอาการของทุ่นนะครับผม นี่ครับหรือนะครับ กุ้งนะครับมันเขย่งตัวนะครับผมกุ้งมันเขย่งตัวขึ้นมาได้นะครับผมแล้วมันก็กินนะครับผม แต่ส่วนใหญ่จะเจอช่วงหน้าหนาวนะครับผมส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอหน้าร้อนนะครับนี่ครับ อันนี้ผมก็ ขออนุญาตเปลี่ยน ชุดตกนะครับนิดนึงนะครับผมอันนี้คือผมใกล้จะหมดเวลาแล้วครับใกล้จะครบ2ชั่วโมงแล้วผมก็เลยอยากจะลองนะครับคือมัดมานะครับ ผมใช้ตัวเบ็ดตัวเล็กนะครับผม ก็อยากจะลองว่ากุ้งเล็กตัวเบ็ดเล็กๆเนี่ยมันจะติดดีกว่าตัวเบ็ดใหญ่ๆไหมครับนี่ครับก็ลองท่าเดียวกันเลยครับผม แต่ว่าเดี๋ยวลองดูช็อตนี้ดีๆนะครับผม คือช็อตนี้นะครับ มันผิดคิวนะครับ ทุ่นมันอาจจะหลุดเฟรมนะครับเดี๋ยวดูอาการดีๆนะครับตอนนี้เจอแล้วครับมันดึงแล้วผมเคลียร์สายแล้วเคลียร์สายมานะครับเตรียมตัวจะวัดเห็นไหมครับว่ามันดึงปื๊ดลงไปเลยนะผมวัดสวนทันทีนะครับผม ถ้าเจออาการนี้วัดไปเลยครับ ไม่ต้องตกใจครับวัดสวนไปได้เลยนะครับวัดขึ้นตรงๆนะครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับผมเจอแล้วครับ ตัวเบลเลอร์เลยนะครับผม เห็นไหมครับว่าตัวใหญ่ก็มีนะครับในบ่อนี้นะครับตัวนี้ผมว่าน่าจะมี110 120ได้นะครับถึงนะครับน่าจะถึงนะครับ ค่อนข้างใหญ่เลยครับตัวนี้ครับมีขีดขึ้นแน่นอนครับผมหัวเบลเลอร์เลยนะครับตัวเบลเลอร์นะครับ ก็นี่ครับ ล็อกก้ามก่อนนะครับ เดี๋ยวดูนะครับตัวเบ็ดที่ผมใช้เนี่ยครับผม ล็อกก้ามปุ๊บแล้วก็นี่ครับพับก้ามลงอย่างนี้นะครับแล้วก็เอามือนะครับจับอย่างนี้ครับ ดูตัวเบ็ดที่ผมใช้ดีครับ ตัวนี้เดียวเองนะครับผมมันเป็นตัวเบ็ดตกปลานะครับซึ่งผมก็อยากจะทดลองนะครับว่ามันจะตกกุ้งตัวเล็กๆดีไหมครับ นี่ครับผมก็ลองขำๆนะครับนี่ครับก็หมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาตอนทุ่มหนึ่งนะครับอันนี้ก็3 ทุ่มและ2 ชั่วโมงนะครับผม ก็มาดูผลงานของผมนะครับผม นี่นะครับผม8 ขีดนะครับผมไม่น่าเชื่อนะครับว่าถึง8 ขีดนะครับแต่ก็เยอะเหมือนกันนะครับผมก็ใครสนใจนะครับผมก็ลองติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้ครับหรือไม่ก็เข้าไปที่แฟนเพจนะครับบ่อตกกุ้งลานไม้นะครับผมก็มานั่งตกมาชิวๆได้ครับมีร้านอาหารได้ด้วยครับยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณทางบ่อตกกุ้งลานไม้นะครับที่อนุญาตให้ผมเข้าไปถ่ายทำนะครับผมก็โอเคครับผมวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณนานาทุกท่านเลยนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับก็ถ้าใครนะครับชอบนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์ให้ผมนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับหมีตกกุ้งนะครับในการทำคลิปแบบนี้ดีๆต่อๆไปนะครับเอาไว้พบกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ